สรุปข่าวเด่นประจำเดือนธันวาคม 2568 สกรระดับอำเภอเมือง จันทบุรี นางสาววนงนาถเหลี่ยมฤดี ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองจันทบุรีได้นำบุคลากร ร่วมกิจกรรมดังนี้ ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรวันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม พิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล พระบรมราชสมภพ และพิธีวางพุ่มดอกไม้ถวายบังคมณอาคารศาลาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช บุคลากรสกร ระดับอำเภอเมืองจันทบุรีรวมรำและจัดกิจกรรมงานวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และงานกาชาดจังหวัดจันทบุรี ประจำปี 2569 ร่วมงานคนพิการสากล จังหวัดจันทบุรีครั้งที่ 25 ประจำปี 2568 ณ อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลพลับพลานารายณ์ ร่วมรับคณะนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพ การศึกษาสกรระดับอำเภอเมืองจันทบุรี โครงการฝึกอบรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานสกรระดับอำเภอเมือง จันทบุรี ณ ค่ายลูกเสือเฉลิมพระเกียรติวัดคงบาง ร่วมโครงการอบรมพัฒนาแพลตฟอร์มมาดูแลเรียนดีมีความสุข สกรระดับอำเภอเมือง จันทบุรี เพื่อการจัดการเรียนรู้และระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 ณ ปลายตะวันโฮมสเตย์ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ณ สวนสาธารณะหนองสนมตำบลแสลง ร่วมกิจกรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงในวาระครบ 50 วัน ปัญญาสมวาน ณ วัดโค้งสนามเป้า